จากกรณีที่มีผู้ไม่หวังดีได้ปลอมแปลงเอกสารและเผยแพร่แถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่ สิบสาม ผ่านทางโซเชียลมีเดีย เฟซบุ๊ก และ ทวิตเตอร์ เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ กระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ได้เข้าจับกุมนายกฤษบุตรดีจีน อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ โดยตรวจยึดโทรศัพท์มือถือ หก เครื่อง แท็บเล็ต สอง เครื่อง และฮาร์ดดิสก์อีก หนึ่ง อันนะคะ รวมถึงซีดีปลุกระดมกลุ่มคนเสื้อแดงอีก สิบ แผ่น และยังมีโพยหวยใต้ดินอีกจำนวนมากค่ะ จากนั้นนะคะได้นำตัวนายกฤษมาสอบสวนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กล่าวภายหลังว่าผู้ต้องหารายนี้เป็นผู้ช่วยหัวหน้าแกนนำเครือข่ายแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ หรือนปช.จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ และรับสารภาพว่าเป็นผู้โพสต์เอกสารแถลงการสำนักพระราชวังปลอมผ่านทาง เฟซบุ๊ก และ ทวิตเตอร์ จริงนะคะ แต่ว่าปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นผู้ทำเอกสารนี้ขึ้นมาค่ะ
เขาก็รับสารภาพว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องในการโพสต์ข้อความโดยการนำ ข้อความนั้น ไปโพสต์ลงใน Facebook ของเขาซึ่งตัวเขาเองเนี่ยมีสมาชิก ใน Facebook ของเขาถึง สี่ถึงห้า พันคน จากการสอบถามก็ได้รับการยืนยันจากนายกฤษว่าเขาโพสต์ข้อความโดยมีความประสงค์หรือเจตนาที่จะให้สมาชิก Facebook ของเขาได้รับทราบข้อความนั้นๆครับ ตรงนี้นะครับยังอยู่ในระหว่างการสอบสวนนะครับขยายผล เรายังไม่สามารถลงลึกในรายละเอียดได้ว่า ใน ของคุณกฤษเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับใครแต่เท่าที่คุณกฤษ ให้การหรือให้ปากคำเมื่อสักครู่ว่าคุณกฤษเป็นสมาชิกของกลุ่มนปชนะครับแล้วก็ยังคงมีการเคลื่อนไหวหรือแสดงความคิดเห็น ถึงถึงสมาชิก ด้วยกัน ในลักษณะต่างๆ
ด้านพลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าเบื้องต้นผู้ต้องหาเผยแพร่แถลงการผ่านทาง เฟซบุ๊ก ค่ะโดยมีการลิงก์ไปกับ Twitter เมื่อช่วงเวลาประมาณ สามทุ่มสามสิบสาม นาทีในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ซึ่งจากหลักฐานก็พบว่านายกฤษนั้นก็เป็นผู้เผยแพร่ต่อเอกสารดังกล่าวในระดับต้นๆเป็นคนแรกๆเนี่ยนะคะส่วนผู้ผลิตหรือว่าผู้ปลอมแปลงเอกสารขึ้นมานั้นตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเป็นบุคคลใดแต่ว่าจากการตรวจสอบจาก ยู อาร์ แอล ก็พบว่ายังอยู่ในประเทศไทยค่ะ
คือพอเขารับมาเขานำแชร์ใน Facebook แล้วก็ลิงก์ไปที่ Twitter พอเขาคิดได้เขาก็ลง Facebook แป๊บเดียวแล้วก็ลบ ลบเสร็จแต่ร่องรอยมันยังเหลืออยู่ใน Twitter แต่เป็นแค่ลิงก์แต่ผู้ที่เขาแชร์ไปเนี่ย สี่พัน เขามี member ประมาณ สี่พัน กว่าก็มีเพื่อน สี่พัน กว่าใน Facebook ก็น่าจะแชร์ต่อด้วยได้อย่างรวดเร็วภายในไม่กี่นาทีก็ไปเร็วมากครับ
หลังการสอบสวนตำรวจก็ได้ส่งตัวนายกฤษให้ทหารควบคุมตัวเอาไว้สอบสวนตามกฎอัยการศึกเป็นเวลา เจ็ด วันนะคะ โดยจะถูกดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นสถาบันเบื้องสูงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ค่ะ ส่วนผู้ผลิตหรือผู้ปลอมแปลงเอกสารนั้นตำรวจก็ยังอยู่ระหว่างการสืบสวนหาตัวมาดำเนินคดี ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็กล่าวขอบคุณเนี่ยนะคะแล้วก็ต้องขอชมว่าติดตามคดีนี้ได้เร็วส่วนคนที่จับได้ทราบว่ามีอาชีพเป็นนักดนตรีและยังเป็นตำรวจเก่าในระดับชั้นประทวนซึ่งแน่นอนว่าเป็นคนที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าพบว่าใครเกี่ยวข้องหรือว่าเชื่อมโยงไปถึงใครอีกก็จะมีการติดตามตัวอย่างแน่นอนค่ะ